สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขของโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีธนูนั่นเองนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูปักหลังเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนนะคะสิ่งไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปจากของไปจากชีวิตคุณแน่นอนเพราะนี่คือประตู Lion Gate ได้เปิดบางสิ่งบางอย่างนะคะเข้าสู่ยุคเก้าปีที่สามจะเข้าสู่ยุคเก้าปีที่สามปีที่สองคือการชะล้างสิ่งไหนไม่ดีจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณและตอนนี้เวลานี้คนที่เกิดลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูคุณควรโฟกัสในเรื่องใดในเดือนสิงหาคมนี้เพื่อก้าวสู่เดือนกันยาแบบสวยงามนั่นเองค่ะมาค่ะนี่คือสิ่งที่คนที่ ชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูควรโฟกัสนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ Temperance จากพลังงานมืดมิดจะเป็นพลังงานแห่งแสงสว่างแห่งความสดใสคุณจะมองเห็นช่องนี่คือ Temperance นะคะแล้วก็ Page of Page of Pentacles คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการหาเงินมากยิ่งขึ้นมากกว่าหลายช่องทางแน่นอนหลักคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะมาตั้งแต่เด็กแล้วคุณไม่ยอมให้ชีวิตของคุณอ่อมโยมนานหรอกค่ะนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นะคะณช่วงเดือนสิงหาคมนี้ปักหลังนี้คุณควรโฟกัสในเรื่องใดมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินให้คุณโฟกัสในเรื่องการเงินเป็นสำคัญและตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะต้องเจอและนะคะคุณจะต้องแก้ไขหรือถ้ามันดีก็น้อมรับแต่ถ้าเจอไพ่ไม่ดีก็ขอให้ปรับปรุงแก้ไขตามที่ไพ่บอกนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วเตรียมรับแต่ความสุขมันมีการชะล้างนะคะชะล้างออกไปจากชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วตอนนี้ดวงชะตาของคุณพายุที่โหมกระหน่ำหลุดออกไปจากชีวิตคุณตอนนี้จะมีแต่สิ่งใหม่ๆก้าวมาสู่ในชีวิตคุณปักหลังเดือนสิงหาคมนี้ และนับจากนี้ไปเข้าสู่ยุคเก้าปีที่สามนะคะ ปีนี้เราบอกว่าเป็นปีแห่งการชะล้าง สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนคุณไม่เคยเห็นใครทำไม่ดีไว้นะคะ คุณจะเห็นโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เหมือนการล้างพรม ล้างพรมให้กับโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่เป็นการล้างพรมให้กับทั่วโลกนั่นเองและนี่คือ The Death ชีวิตใหม่นะคะ เจ้าเกณฑ์ชะตาผู้กุมดวงชะตาวิญญาณมาบอกว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงและได้ชีวิตใหม่ของคุณ ชีวิตใหม่นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาแล้ว แต่นี้มันกำลังจะเดินทางเข้าไปสู่นะคะ เดือนเก้า เดือนเก้ามีแต่ชีวิตที่ก้าวหน้านั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตในด้านการเงินของคุณ การงานของคุณเจริญรุ่งเรืองและทำให้คุณมีเงินเข้ามา เงินนี้มาจากทักษะความสามารถของคุณ ความสำเร็จที่มุมานะ เหมือนคุณดอก เหมือนคุณปลูกดอกทานตะวัน แรกๆคุณก็ต้องรอระยะเวลาเพื่อที่จะมีการเก็บเกี่ยว แต่นี่คุณได้เก็บเกี่ยวแล้วมีกำไรจากการเก็บเกี่ยวของดอกทานตะวัน Eight of Pentacles นั่นเองนะคะ ทักษะการงานธุรกิจการงานของคุณจะมีชื่อเสียง มีคนมาขอให้คุณเป็นครูรุครูบาอาจารย์ สอนวิธีการทำนะคะ การสร้างเงินสร้างงานนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เตรียมตัวรับแต่สิ่งดีๆ ตอนนี้คุณก็มีความสุขอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่คุณจะมีความสุขมากขึ้นและมากขึ้นจนคุณคิดสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพลังงานเราตอนนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่ต้องเอ๊ะ ไม่ต้องสงสัย ให้เตรียมรับแต่สิ่งดีๆ คุณจะเริงร่า เพราะอะไรคะ คุณจะปลดหนี้ปลดสิน มีแต่ความสุข คุณปรารถนาจะมีบ้าน คุณก็มีบ้าน คุณปรารถนาจะให้ครอบครัวคุณมีความสุข ครอบครัวคุณก็จะมีแต่ความสุขนั่นเอง นี่คือความสำเร็จที่จะได้มาสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนั่นเองนะคะ หรือลัคนาราศีธนู การเงินของคุณก็เสถียรมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ ไม่มีความว่าขาดแคลน เพราะคุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินเข้ามาหาคุณอยู่เสมอนั่นเองต่อค่ะ โอ้ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือสามเหรียญ โปรเจกต์อะไรของคุณก็ตามที่คุณวางแผนและได้ทำไว้ โปรเจกต์ของคุณสิ้นสุดโปรเจกต์ ตอนนี้คุณเตรียมรับแต่ผลประโยชน์ทางด้านการเงินที่จะเข้ามา คุณได้วางแบบแผน คุณได้วางธุรกิจ โปรเจกต์ของคุณเป็นระยะเวลา ห้า ปี สาม ปีนะคะ ไม่ว่าแบบแผนหรือโปรเจกต์นั้นเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่มันกำลังถึงเวลาที่คุณจะได้รับนะคะ ค่าชดเชย ค่าตอบแทน บางคนอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในชีวิต หรือหุ้นส่วนทางด้านการค้า ผลกำไรที่คุณจะได้มาคือกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นส่วนจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วธุรกิจการงาน Lucky Love and Lucky in Game เรา Congratulation กับคนที่เกิดลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนั่นเองนะคะ ฝันร้ายของคุณได้จบแล้ว นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ลูกของคุณก็จะเป็นเด็กดี ไม่ว่าลูกคุณจะอายุเท่าไหร่ ลูกคุณจะสร้างความความภาคภูมิใจให้กับคุณนะคะ แล้วตัวคุณเองหรือว่าครอบครัวคุณญาติพี่น้องของคุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีอาณาจักรเป็นของคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สิ่งใหม่ๆกำลังเริ่มต้นในชีวิตคุณ ถ้าคุณอยากมีบ้าน ถ้าคุณอยากมีโรงงาน อยากปลูกอาคารอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ โอกาสของคุณมาถึงแล้วณช่วงเวลานี้เดือนสิงหา หากคุณวางแผนจะทำอะไรนะคะ แผนนั้นให้คุณลงมือทำ เพราะโอกาสตอนนี้เวลานี้ โอกาสเปิดให้คุณแบบเร่งด่วน ให้คุณได้รับตามที่คุณปรารถนาเรื่องการงาน การเงินธุรกิจอะไรก็ตามแต่ หากคุณประสงค์จะมีเบบีคุณก็มีเบบีหากคุณจะอยากจะแต่งงาน คุณก็ได้แต่งงาน ช่วงเวลานี้วางแผนชีวิตให้ดีๆ แล้วเดินตามแผนชีวิตของตัวเอง แล้วคุณจะพบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 number one number one สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนี่คือ Nine of Cups จะมีคนมามอบโอกาส มามอบสิ่งดีๆ บางคนนะคะ ธุรกิจการงานของคุณเฟื่องฟูอยู่แล้ว ด้วยบุญนำพาวาสนานำส่ง ส่งให้มีคนมายื่นโอกาสดีๆ ในเรื่องความรัก ให้กับคุณถ้าคุณเป็นคนโสด แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนโสด จะมีคนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ มาชี้แนวทางโอกาสใหม่ๆ โอ้ยพี่ตรงนี้ทำเลที่นี้ดีนะ ตรงนั้นเขาขายเท่านั้นเท่านี้ นี่แหละค่ะ คือมีคนมามอบไอเดียเจ๋งๆ หรือมามอบไอเดียดีๆ ให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คนที่เกิดราศีธนู ปักหลังเดือนสิงหาคมนี้ The Lover คุณจะพบแต่ความสุขบางคนจะมีคนเข้ามาหาคุณมาตีสนิทเป็นคนรักคนใคร่ของคุณนะคะ ชั่วข้ามคืนนั่นเอง และนะคะ บางคนถ้ามีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะรักกันมากขึ้น จะมีความเสน่หาเหมือนคุณ สิบแปด อีกครั้งนั่นเองนะคะ รักไว้ใสของคุณจะเกิดขึ้นอีกครั้ง โปรเลิฟของคุณจะถูกเติมอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ครอบครัวของคุณถ้าเป็นครอบครัวมีอายุมากแล้วใช่ไหมคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ ความผิดหวังเสียใจ สามสาม ในเรื่องโปรเจกต์คุณเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วนะคะ เมื่อมันพลาดไปหรือเรื่องความรักมันพลาดไปก็นะคะ ปล่อยวางไม่ต้องยึดติด ถ้าคนรักของเราจากเราไป ก็แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่คู่ชีวิตเรานั่นเองนะคะ การผิดหวังการสูญเสียไม่ต้องยึดติด คนที่ดีที่ใช่จะมาในเวลาที่คุณต้องการนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือเดอะสตาร์ชีวิตใหม่ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะสวย คุณจะมีออร่ามากขึ้น การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเดินทางครั้งใหม่ เส้นสายใหม่ของคุณ คุณจะสวย คุณจะพาว คุณจะหล่อ คุณจะ handsome มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเป็นดาวจรัส ถ้า ถ้าคนมีครอบครัวลูกคุณก็จะเป็นคนใหม่ มีนิสัยที่ดีกว่าเดิม เป็นคนใหม่แบบที่คุณตกใจว่าเหมือนเหมือนงูลอกคราบอะค่ะ ชีวิตใหม่เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ จากที่เป็นอสรพิษที่ดุร้าย เขาก็จะกลายเป็นคนที่ดี มองโลกในแง่ดีขึ้นนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไงคุณก็ได้เจอรักแท้นะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีธนู หรือว่าคุณจะได้กลับมามีความสุข คุณปรารถนาจะมีความสุข อยากมีคู่รักคู่ใคร จะเจอคู่รักที่ต่างวัย Six of Cups นะคะ Six of Cups คุณจะได้เจอคู่รักที่ต่างวัย คู่รักที่มีความเสน่หาต่อกันนั่นเองนะคะ นะคะ อาจจะเจอกันในที่ทำงาน อาจจะเจอกันด้วยการเดินทางนะคะ แต่ถ้าคุณมีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ชีวิตของคุณลูกหนี้จะเอาเงินมาให้ หรือความสุขจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าเป็นคู่รักนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มีบารมีอาจจะเป็นเจ้านายของคุณ ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณผู้หญิงจะเป็นคนที่วางระเบียบแบบแผนในเรื่องครอบครัวในเรื่องชีวิต คุณพี่ผู้ชายนะคะ คุณจะให้ความศรัทธาภรรยาของคุณในในเรื่องงานบ้านงานเรือน คุณจะเชื่อภรรยาของคุณนะคะ เข้าใจภรรยาของคุณ ให้ผู้ภรรยาของคุณเป็นผู้นำในบ้าน แต่ถ้าออกนอกบ้านคุณคือผู้นำนั่นเองนะคะ นี่คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสด บารมีของคุณหากคุณอยากจะคิดทำอะไรตอนนี้เวลานี้ คุณได้ลงมือทำ คุณได้เข้าใจในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะตอนนี้วาสนาบารมีของคุณได้เปิดแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะ ความมั่นใจในตัวเองจงโฟกัสนะคะ ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย สอง สองดาบ สองดาบหมายความว่าในเรื่องความรักคุณอาจจะไม่มั่นใจว่าคุณจะสร้างได้หรอ เพราะชีวิตคุณก็เคยเจอเรื่องอกหักเรื่องเสียใจมา ให้คุณมั่นใจว่าคุณก็ทำได้ ลองเปิดใจคบกับใครสักคนดู เมื่อคนมีคนเดินเข้ามาให้คุณได้ศึกษาดูใจ คุณก็เปิดใจ เปิดกาย เปิดใจ รับนะคะ เปิดใจรับโอกาสนั้น ถ้าเราไม่เปิดใจแล้วเราจะรู้หรอว่าเขานิสัยยังไง บางถ้าบางคนเขาก็เป็นคู่สำหรับคู่คุณมาแล้วก็ได้นั่นเอง บางคนเขาก็มาดีๆนะคะ ลองเปิดใจสักครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะพบว่าต้นไม้งามที่คุณเคยคิดว่าโลกนี้ไม่มีคนดีสำหรับคุณ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คนคิดก็ได้นั่นเอง จงมั่นใจแต่ถ้าคุณมีคู่แข่งนะคะ คู่แข่งของคุณไม่สามารถนะคะ ท้าทายบารมีของคุณได้ เพราะตอนนี้บารมีของคุณเต็มเปี่ยมนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณมั่นใจในความสามารถของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องคู่รักนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ นี่ค่ะถึงฤดูเก็บเกี่ยวที่คุณจะได้มีเงินเก็บเงินออมสักทีสักทีฤดูแห่งความรัก Lucky in Love and Lucky in Game ให้คุณเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่ารักนั้นจะเป็นรักแบบพี่น้องนะคะ รักนั้นจะเป็นรักแบบครอบครัว รักนั้นจะเป็นรักแบบนะคะ คนรักก็ตามแต่ลองเปิดใจบางทีแม้แต่พี่น้องกัน ถ้าคุณไม่เปิดใจรับฟังสิ่งที่พี่น้องคุณพูด คุณจะรู้ได้ไงว่าเนื้อแท้ของเขาเป็นอย่างไร พี่น้องกันแต่ไม่เปิดใจคุยกันอาจจะรักกันในช่วงเวลาที่เป็นเด็ก แต่พอมีต่างคนมีครอบครัวไปแล้ว ต่างก็ห่างเหินกันนะคะ ต่างก็เป็นคนอื่น ลองมาใส่ใจกันอีกครั้งสิคะ เมื่อคุณเปิดใจรักครอบครัวของคุณแล้วคุณจะได้พบแต่ความสุขนี่คือเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือคุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เจ็ดเหรียญขอบคุณค่ะขอบคุณ The Chariot คุณจะต้องโฟกัสที่เป้าหมาย ชีวิตคุณนับจากนี้มีแต่เป้าหมายโฟกัสความสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนา แม้หนทางข้างหน้า มันจะเจอถนนลูกรัง หรือว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อก็ตามแต่ให้คุณรู้ไว้ว่าความสำเร็จคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับ The Chariot บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้เปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้นะคะ เหมือนธุรกิจการงานของคุณคงที่แล้วล่ะค่ะ นับจากนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องการเงินการงานใหม่ๆ เพราะตอนนี้นะคะ ผ่านโปรเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวรับแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้คนที่เกิดลัคนาราศีธนู หรือราศีธนูพบกับความสุขครั้งใหม่ ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง อย่ารอให้ใครคนอื่นมาศรัทธาคุณแต่คุณจงศรัทธาตัวเองก่อนตั้งแต่วันนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเมื่อคุณศรัทธาในตัวเอง คุณจะเจอเส้นทางทางด้านการเงินมากกว่าหนึ่งเส้นทาง ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจอะไร ชีวิตของคุณก็เหมือนแบบว่าเทวดาเปิดทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนคุณเจอ จี พี เอส เส้นทางชีวิตของคุณแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือเส้นทางชีวิต เส้นทางทางด้านการเงินของคุณที่มีแต่ความเจริญเติบโตนะคะ อำนาจวาสนามาพร้อมกับเส้นทางทางด้านการเงินของคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ในเรื่องการเงินสองเหรียญ นะคะ คุณจะหมุนเงินตลอดเวลา เพราะคุณเป็นนักธุรกิจ การเงินเข้าก็มีออก แต่ให้คุณ balance นะคะ ให้คุณมั่นใจในเรื่องการเงิน ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณจะเจอเส้นทางสายใหม่ในเรื่องการเงิน นำเงินไปลงทุนนะคะ คุณคิดวิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว คุณมั่นใจว่าเงินนั้นจะเป็นของคุณ คุณก็สอยเงินนั้นด้วยเป้าหมายของคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนระวังนะคะ เรื่องไฟออฟวอนนะคะ เรื่องการงานของคุณแน่นอนละเมื่อปัญหาเรื่องการงานมันไม่มีอยู่ดีๆ มันก็จะมีเรื่องเอกสารนะคะ หรือว่าเรื่องเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับคุณ คุณก็อย่าเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมนะคะ ให้ถอยออกมาสักหนึ่งก้าวแล้วคุณจะเห็นปัญหาว่าต้นตอของปัญหามันเกิดเพราะอะไร แล้วคุณจะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ ห้าไม้เท้าก็แค่ไม้จิ้มฟันบอกกับตัวเองแบบนี้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณจะนะคะรักและหวงแหนเงินมากขึ้นสี่เหรียญหมายถึงว่านับจากนี้ชีวิตการเงินของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู คุณได้รู้คุณค่า คุณได้เห็นคุณค่าของด้านการเงินเรียบร้อยแล้ว คุณจะหวงแหนและรักเงินมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะจับจ่ายใช้อะไร คุณจะระวังตัวมากขึ้น เพราะคุณได้เรียนรู้ว่าการใช้การไม่รู้จักใช้เงิน มีแต่รายรับไม่มีละมีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ มันเป็นอย่างไรนั่นเอง ตอนนี้เวลานี้หากคุณจะนำเงินไปลงทุนซื้อบ้านเป็นของตัวเอง คุณก็มีเงินพร้อมที่จะซื้อบ้านของคุณ แต่ถ้าใครมาหยิบยืมเงินคุณ ก็ขอให้คุณคิดให้ทบทวนให้ดี แม้ว่าคุณจะมีเงินเยอะเท่าไหร่ เงินก็ออกเยอะเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ระวังนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณณเดือนสิงหาคมนี้การเปลี่ยนผ่านนะคะ ชีวิตคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ในเดือนสิงหานี้สำหรับคนที่เกิดราศีธนู หรือลัคนาราศีธนู Lucky in Love and Lucky in Game Focus ที่เป้าหมายพอ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ